สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ลุล่วงไปด้วยดีนะต้องขอบคุณนะคะ พี่น้องชาวบ้านกกอกกันทุกคนนะคะ แล้วก็ พี่น้องจากหลายๆหมู่บ้านนะคะที่มานะคะช่วยงานเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณ FC นะคะ ลุงป้านะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ ร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้บุญกุศลนั้นนะคะ ก็สะท้อนย้อนผลกลับไปหาครอบครัวของ หลายๆท่านนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้จงอยู่ดีมีสุข ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเนาะร่ำรวยร่ำรวยกิจการงานใด ๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ เงินไหลนองทองไหลเข้าบ้านนะคะ เนาะนี่นะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ งานจะเสร็จได้ก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจนะคะหลายๆคนนะคะช่วยกันเนาะ งานผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนาะ จะเป็นพวกเต็นท์พวกเก้าอี้นะคะ แล้วก็เป็นอาหารนะคะ แต่ คือเตรียม วัสดุ นะคะ ส่วนผู้หญิงก็จะ ทำกับข้าวนะคะ นี่เราก็จะนำเต็นท์นะคะ แล้วก็เก้าอี้ไปส่ง ในหมู่บ้านนะคะ อันนี้เราก็ยืมของหมู่บ้านนะคะ ก็เป็นของกองทุนหมู่บ้านนั่นเองนะคะ เนาะเราก็เสร็จงานแล้วก็ไปเก็บนะคะของ ทุกอย่าง ก็ต้องขอบคุณความร่วมแรงร่วมใจนะคะ พี่น้องคู่คู่คู่คนเนาะพี่น้องบ้านเฮานะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่างานยายอุ่นเนี่ยโหเนาะถือว่าเป็นงาน ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนมากหน้าหลายตานะคะ ก็ ยายอุ่นก็เป็นที่นับหน้าถือตานะคะของ หลายๆนะคะหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าเพื่อนก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ นิสัยดีจิตใจดีนะคะอบอ้อมอารีแล้วก็เป็นคนกว้างขวางเนาะนี่นะคะ ก็มีคนมาร่วมงานเยอะมากค่ะทุกคน โอ้ย นี่ค่ะ เราก็จะนำไปส่งเนาะคนเก็บก็เก็บนะคะ คนขึ้นรถไถ ก็เช็คก่อนนะคะ เช็คว่าที่เราเอามาครบกันไหมนะทุกคน ถ้าครบแล้วก็คือ เอาไปส่งนะคะ โอ้ลมแรงมากทุกคน โอ้โหลมแทบจะปลิวเลยนะ ลมหนาวนะ เห็นว่า อากาศจะเย็นลงนะคะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน เห็นว่า2-3 วันนี้นะคะ วันที่3ถึงเท่าไหร่นะ อากาศจะเย็นลง อุณหภูมิจะลดลงนะคะ จะทำให้หนาวมากนะคะ ก็ โอ้สงสัยจะหนาวใส่บุญธาตุนะคะ งานไหว้พระธาตุพนมเนาะก็ได้ยินผู้ กำลังจะว่าผู้ใหญ่นิ่มแล้ว พ่อเปานะคะ แจ้งแล้วนะคะ ก็ คุณคิมมี่นะคะ จะ เหมารถให้ไปงานธาตุพนมนะคะ คุณคิมมี่ ก็ขอบคุณคุณคิมมี่มากๆนะคะ ที่ มอบความสะดวกสบายนะคะ ให้กับชาวบ้านกกอกนะคะ ได้ไป เอาบุญนะไหว้ธาตุพนมนะคะ ปีละครั้งเนาะปีละครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ เนาะ ปอเปาก็แจ้งมาแล้วนะคะแต่ไม่ทราบว่าจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนาะเพราะว่าอยู่ในระหว่างต้องไปวันเสาร์ที่พอดีนักเรียนจะได้หยุดเรียนนะคะ จะได้ไปกราบองค์ธาตุพนมด้วยนะคะอ่ะไปกันแล้วนะคะ เต็มรถไถเลย เอาเก้าอี้ไปส่งก่อนนะคะ เต็นท์ไปที่หลังนะคะเนาะ นี่นะคะทุกคนไปกันเลย อ่ะ คนมาเต็มรถคนกลับก็เต็มรถเช่นกันนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็น <laughs> พอเปล่ากันนะจัดแล้วนะทุกคน <laughs> เต็มที่เลยนะ ลุงคล้ายนะคะน้าแต่เนาะนะคะ ทุกคนก็มาร่วมแรงร่วมใจนะคะ นี่ เต็นท์ทั้งหมดก็ใช้อยู่ สามหลังเนาะสามหลังนะคะ ทุกคน ใช่ไหมหนึ่งสอง สามใช่นะคะ40 วิค่ะ แป๊บนึง พี่คันไปตัดต่อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออมันต้องไปตัดได้เห็นได้เพลงลิขสิทธิ์นะ แมนแป๊บหนึ่งเป็นหนึ่ง40 วิ เสียงแทรกก็ เห็นเสียงเขาดังกว่าก็ได้อยู่คะแนนเสียงเขาดังกว่าไม่ได้ นี่นะคะเก็บนะคะ มันยาวเกินก็ท้ายรถไถล่ะ กวบเขาเลยบ่โอ้ยนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ